สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำเหนือนะคะใน The Best Price of Them All หรือถูกที่สุดอยู่ที่ไหนกันนะ ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นั่นเองสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เหนือก็จะมาบอกต่อว่า Beauty Item ที่กำลังอินอินกำลังฮิตฮิตกันอยู่ตอนนี้ ซื้อได้ที่ไหนราคาดีที่สุดนะคะ และเดือนนี้ค่ะ เหนือก็คัดออกมา ห้า ตัวด้วยกันค่ะ เริ่มที่ตัวแรกกับ Cute Press Evory Snow Whitening and Oil Control Foundation Powder นั่นเองค่ะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าแป้งหน้าฉ่ำตลับฟ้านั่นเองค่ะ สาวๆ หรือหนุ่มๆ คนไหนนะคะ ที่กำลังอินกับผิวฉ่ำๆ dewy นะคะ แต่ไม่อยากหน้ามัน แป้งตัวนี้เหมาะเลยค่ะ เพราะว่าจะให้ผิวที่ดู glow นะคะ ดูไม่มันเยิ้มเป็นสังขยา แถมยังปกปิดได้เลิศมากๆนะคะ ยิ่งเหงื่อออกนะ ผิวยิ่งสวย สีไม่ drop เลยค่ะ มาในราคาเต็มที่ สามร้อยสิบเก้า บาท ซึ่งเหนือเจอมาค่ะว่าที่ Tops นะคะกำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ในราคา สองร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาดีมาก ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะ เขาจะหมดเขตในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะ ต้องรีบๆกันหน่อยนะคะ อย่าลืมไปล่ะ Capture ไปเลยนะคะ ตัวต่อมาเลยค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาลงรองพื้นเท่าไหร่ก็ไม่เนียนหนาเตอะดูไม่เป็นผิวนะคะ ลองใช้ฟองน้ำแบบหมาดๆลงดูค่ะ ตัวที่ดังๆเลยก็คือยอดฮิตตลอดกาล ฟองน้ำรูปไข่สีส้มจาก Real Technique ค่ะ เขาได้รางวัลจากสถาบันต่างๆ มากมายเลยค่ะ แถมยังการันตีด้วยยอดขายถล่มทลายทั่วโลกเลยค่ะ ในประเทศไทยเนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ชิ้นละ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ถูกและดีจริงๆค่ะ แต่เหนือไปเจอมาค่ะว่าที่ Eveandboy ค่ะ ราคา สามร้อยสิบสอง บาทค่ะ และฟังดีๆเลยนะที่ Beautrium เนี่ยราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ได้ถึง สอง ชิ้นด้วยกันเลยค่ะ ใครใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนนะ ลองแวะไปดูกันก่อนได้ อย่าพลาดโอกาสนี้เลยนะคะ Capture ไปเลยนะคะ ไอเทมชิ้นที่ สาม วันนี้นะคะ โทนเนอร์ของ Thayers ค่ะ โทนเนอร์ล้างล้างหน้านะคะ ที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ซึ่งจะทำให้ผิวไม่แห้ง และรู้ไหมคะว่าโทนเนอร์บางตัวเนี่ยที่แห้งไวๆทำให้รู้สึกผิวเย็นๆ สบายนะคะ มีความเป็นไปได้เลยนะว่าจะผสมแอลกอฮอล์อยู่ด้วยนะทุกคน ถ้าใช้ติดต่อกันนานๆเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้หน้าแห้งขึ้นเรื่อยๆนะคะ และยังตามมาด้วยริ้วรอยก่อนวัยที่เราไม่ต้องการเลยค่ะ ฉะนั้นเหนือเลยมักจะเลือกใช้โทนเนอร์ที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์เลยนะคะ แล้ว Thayers เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้โด่งดังมาก ปกติแล้วเนี่ย อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ สามร้อยห้าสิบห้ามิลลิลิตร นะ ค่าตัวน้องเขาจะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่เหนือเนี่ยไปเห็นมาค่ะว่าที่ Tops เนี่ยมีโปรโมชั่นเหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ฟังดีๆเลย หมดเขตวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง นะ และอีกร้านหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ All About You นะคะ ราคา ห้าร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ Capture ไปเลยนะคะ ไอเทมต่อมาคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือการทำความสะอาดค่ะจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรายังมีเครื่องสำอางตกค้างอยู่บนผิวเนี่ย มันก็จะตามมาด้วยสาเหตุของปัญหาผิวต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตัน ผิวหน้าอักเสบ รวมทั้งยังทำให้สกินแคร์ที่เราลงทุนซื้อไปเนี่ยไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะคะ และชิ้นที่โด่งดังมากๆ มาอย่างยาวนานเลยนะคะ ก็คือ Three Balancing Cleansing Oil นั่นเองค่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ ยังไม่ต้องตกใจพอได้ยินคำว่า oil เพราะตัวนี้นะคะเขาเป็น oil ที่เนื้อบางเบามากค่ะ ระหว่างที่นวดบนใบหน้าเนี่ยก็จะมีกลิ่นอโรมาอ่อนๆนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังเอาเครื่องสำอางออกได้ง่ายและรวดเร็วอีกด้วยนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาท แต่เหนือเนี่ยไปเจอมาที่ convy dot com อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท และอีกที่หนึ่งนะคะ Multi Beauty ค่ะ ขายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ ซึ่ง Multi Beauty เนี่ยเขามีอยู่ สอง สาขาเลย นั่นก็คือ Future Park รังสิตหรือว่าสาขาใหม่ค่ะ สยามซอย หก นั่นเองนะคะ ใครสะดวกที่ไหนนะคะ ก็ลองแวะไปดูกันก่อนเลยนะคะ Capture ไปเลยนะคะ เย้ แล้วมาที่ชิ้นสุดท้ายกันแล้วนะคะ เรามาที่การบำรุงผิวกันบ้างค่ะ ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชื่อดังกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็คือ Vichy Mineral แปดสิบเก้า Serum นะคะ เป็นเซรั่มทาหลังจากที่เราล้างหน้านะ เพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ซึ่งแบรนด์เนี้ยเนี่ยเขาโด่งดังนะ เรื่องการเติมน้ำให้กับผิวมากๆเลยแหละ หลังจากที่ใช้นะ รู้สึกได้เลยค่ะว่าบริเวณผิวที่รู้สึกว่าแห้งกร้านดูชุ่มชื้นขึ้นนะคะ และบริเวณที่ผิวมันเนี่ยก็มันน้อยลงด้วยแหละทำให้เข้าใจเลยนะว่าทำไมเนี่ยไอเทมชิ้นนี้ถึงได้เป็นที่ยอดนิยมมากๆเลยนะคะ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ แต่วัตสันเนี่ยราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ และใครนะคะที่สะดวกซื้อผ่านออนไลน์นะคะ เว็บไซต์ Konvy นะก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเอง Capture ไปเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับไอเทมเด็ดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เหนือนำเอามาเสนอในวันนี้ ใครชอบชิ้นไหน ไม่ชอบชิ้นไหน หรือใครนะคะที่เจอที่ถูกกว่า คอมเมนต์มาบอกเหนือบ้างนะ เหนือจะไปตามบ้างค่ะ ใครสนใจชิ้นไหนนะคะ Capture ไปที่ร้านได้เลยนะคะ แล้วเรานะคะจะเจอกันกับคลิปวิดีโอ The Best Price of Them All นะคะในทุกๆต้นเดือนฝากทุกคนด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เดือนหน้านะ บ๊ายบาย